อัลฟัลฟ่าแทนถั่วงอก พริกอันนี้หวาน แซ่บ ปลาหมึก กินคำใหญ่ให้แม่ชบา กินซื่อล่ะ แรดิชกับกรอบคัก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ชบาพามากินตำ ตำอีหยังนี่พี่น้อง ตำปลาหมึก ตำปลาหมึกจ้า มีแรดิชนะคะ มีพริกหวานค่ะ แล้วก็มีอัลฟัลฟ่าค่ะ มา แล้วก็มีต้นหอมด้วยจ้า มากินนำกันจ้า ใส่ช้อนตักกันนะ มันค่อยได้กินคำใหญ่ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ มันค่อยบ่เยินเยอะ อุ๊ย มีเม็ดบักหุ่งพร้อม แซ่บ ตำเอง มักรสใดกะตำเอารสนั้นจ้ะ แรดิช แครอทก็มีนะจ๊ะ เอามาให้น้องชบา แต่ว่าน้องชบาบ่มา ค่ะ พี่น้อง อันเนี้ยเขาเอิ้นว่าอัลฟัลฟ่า ตะกี้เห็นนั่นเพิ่นกินในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งในยูทูบเพิ่นกินนะ มันคือเป็นตาแซ่บแท้ มันเป็นจั่งใดวะซ้ำ อัลฟัลฟ่าก็คือถั่วงอกเลยจ้ะ รสชาติคือถั่วงอกนี่ล่ะ คันผู้ใดมักกินถั่วงอกเข้าทางเลยจ้ะ มันหยิบได้เทื่อละหลาย ถั่วงอกมันสิทรงหยิบยากหน่อยนึงเนาะ มันก็สิอันมื่นปุรีปุรีบ่ แต่อันนี้ตอบโจทย์จ้ะ อัลฟัลฟ่าแทนถั่วงอก เนี่ย มาจ้ะ ไปซุมื้อมันบ่มีอัลฟัลฟ่าน่ะ ไปบัดนี้มันมี พ้อแล้ว หรือหาบ่พ้อหื้อใดผู้เทื่อแรก กินยากค่ะ เอาอะไรคะ เอาแครอทเหรอคะ โอเคค่ะ เอ้ย หนูต้องทำยังไงก่อนคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ขา
ขอบคุณค่ะแม่ขา
ขอบคุณค่ะแม่จ๋า
ขอบคุณค่ะแม่จ๋า
เออ ไป พริกอันนี้หวาน แซ่บ สมกับของที่เขาเจ้าเอิ้นว่าพริกหวาน มันหวานอีหลี ถั่วงอก ปลาหมึก กินคำใหญ่ให้แม่ชบา กินซื่อล่ะ มาพี่น้อง มากินกันจ้ะ บ่เว้าหลาย คลิปนี้กิน กินจ้ะ กิน นางเอกของเรานะคะ วันนี้อัลฟัลฟ่าค่ะ ต้นหอมก็มัก พริกหวานกับหวานกรอบดีดี กระเจี๊ยบก็มี ใส่หน้าน้องงาม แรดิชก็กรอบคัก จ้า น้องชบา เบิ่งโทรศัพท์จ้ะ ก็เลยบ่มา พาไปเล่นสวนมาพี่น้องเอ้ย อากาศดีม่วนหลาย ปลาหมึกตก บ่อยากกลับฮอดบ้านแหม เอา ได้รอกลับเอา มันเที่ยงแล้ว พากลับมากินข้าว เฮ็ดแนวกินให้ลูกกินแล้วก็เลยมาตำปลาหมึกกิน มักมักพี่น้องต้นหอม เขาเจ้ากินเขาเจ้าหืนบ่ เจ้าของกินเจ้าของแซ่บบ่หืน มักรสที่มันหืนนะ ก็เลยรู้สึกว่ามันบ่หืน แซ่บ มันขึ้นมาไฟอ่ะ ปลาหมึกบ่ตายพี่น้อง โดดลงถ้วยด้งมาหนึ่ง แป๊บนึงจ้ะ น้ำแบบปลาหมึกกัน กินทุกเจ้าอะ เสียดาย มันมีปลาหมึกตัวใหญ่ๆ อยู่ แต่หากบ่แม่นปลาหมึกกระดอง มันเป็นปลาหมึกกล้วย บ่คิดอยาก อยากกินแบบตัวละคำ เอาเข้าไปเทื่อเดียว คำหนึ่งแบบ สวยนะ แถวอื่นเขาเอิ้น แถวบ้าน
ปีโป้ไอ
แถวบ้านเขาเอิ้นว่า กินเหี่ยกินโฮย
ไออีกแน่
เอาลูกเอา
ปีโป้แครอท
ปีโป้เบิดแล้วจ้า มีแต่แครอทซื่อๆ อะ ลูกมาเอา กินเหี่ยกินโฮย ก็กินจั่งซี้ล่ะ มันค่อยแซ่บ เอานี่ เอาคำใหญ่ๆ นี่ แดดดี มื้อนี้กินตอนบ่ายเลย บ่าย 2 พาลูกกลับมา บ่ายโมง ก็ซื้อกับข้าวให้ลูกแล้ว เขาซื้อตำขึ้นพี่น้อง แต่จริง เราเพิ่งเจอ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องเพิ่นว่า มันน่าเกลียด แม่ชบาเอ้าน่าเกลียดก็น่าเกลียดแม่ชบาก็เลย บ่แหงนสูงปานใด อยากกินหอยแครงแล้วเด้พี่น้อง หอยแครงยักษ์ บัดนี้สิไปสวยๆค่ะสิไปซื้อ เบิดกระยามัน รถตูน รถตูนพ่อน้องชบาแหม เลาอะ เฮ็ดงานเมื่อยบ่ เลาก็อยากตื่นสวยแหน่ ไปชวนเลาตื่นแต่ตี 4 ก็บ่แม่น เทื่อแรกเทื่อสองเป็นนั่นหรอก เทื่อสามเทื่อสี่เลาสิสูน เบิดได้รอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซุเทื่อกินบ่เบิดเด้ กินคำน้อย มันก็เลยบ่เบิด บัดนี้ฟ้าวกินคำใหญ่มันเลยเบิด คันคลิปมันยาวโพดก็ย้านพี่น้องเพิ่นรำคาญใช่ไหม แม่ชบาก็เลยจบคลิป บ่เบิดก็จบคลิป มาที่นี่ คลิปนี้ก็เลยลองกินคำใหญ่เบิ่ง เบิดอีหลี ตำบักหุ่งบ่มีน้ำ เพราะหยังรู้บ่พี่น้อง ข้าวปุ้นดูดเบิด เพื่อจะเฮ็ดแล้ว ปลาร้า ใส่หลายบ่ได้เค็ม บ่ได้ใส่น้ำมะขามเปียก ต้มเองเนาะ หาเบิ่งบ้านข้างๆ ก่อน มื้อใดเพิ่นบ่อยู่เขาสิต้มอะ เกรงใจ เบิดบ่บัดนี้ เป็นคนที่กินหลายเลยจ้ะ ตก บ่อ้วนดอก แต่ลงพุง เพราะว่าบ่ออกกำลังกาย ไปจะกินอีก มื้อแลง กินกระเจี๊ยบก็บ่เบิด ข้ากินนางเอก ปีโป้แครอท ลูก คลิปนี้กะสิไปละจ้า คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวด พี่น้องอยากกินเบิดถาด บ่แม่นหยังดอก เพราะว่ามาละเก็บกินบ่เบิดถาดเทื่อ ก็เลยสิลองกินเบิดถาดเบิ่ง <laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า ฝากแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจนำเด้อจ้า คนติดตามบ่ทันหลายดอก แต่แม่ชบาก็สิเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ ก็สิมีคลิปของน้องชบาแหน่ อิหยังซี้ ปนลงไปในแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจจ้า อันนี้ก็สิมีแต่คลิปกินของแม่ชบาแล้วก็ครอบครัว ส่ำนี้จ้ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย